Everybody shake it, baby.
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับ จ๊ะเอ๋ CHANNEL คลิปนี้จะมารีวิวนะครับสั่งบอนสีนะครับจากสวนทรัพย์เจริญพรบอนสีนะครับผมเป็นของน้องอาร์ตนะครับน้องทำ YouTube ด้วยนะครับช่อง YouTube ทรัพย์เจริญพรบอนสีนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันเลยนะครับ ครับ ว้าวเลยครับท่านผู้ชมน้องก็ ทำกันกระแทกมาอย่างดีนะครับผมนี่น่าจะเป็นแบบครอบแก้วมานะครับ เป็นครอบแก้วมานะครับไม่ช้ำเลยนะครับท่านผู้ชมสวยจริงๆนะครับผมใช้มือซ้ายนะครับถือกล้อง อืมออกยาก <laughs> โอเคออกได้แล้วครับสวยมากๆครับท่านผู้ชม ไม่ผิดหวังเลยนะครับ เปิดพระอบ ว้าวเลยครับผม <laughs> น้องไม่ช้ำเลยนะครับท่านผู้ชม ดูนี่ครับมีสำลีนะครับห่อหุ้มมาอย่างดีเลย เดี๋ยวผมจะแกะตรงนี้เนาะเพราะว่าใช้มือ ครับถือกล้องมันจะไม่ถนัดเดี๋ยวผมแกะเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกช็อตหนึ่งนะครับ เป็นบอนสีเมืองเกาะเกร็ดนะครับผมท่านผู้ชม สวยมากนะครับใบด่างฮาร์ปนะครับผม สวยมากๆเลยนะครับท่านใด สนใจบอนสีสวยๆก็เข้าไปชมนะครับ YouTube นะครับน้องเขามีไลฟ์สดด้วยนะครับผมทรัพย์เจริญพรบอนสีนะครับ ไลฟ์สดนะครับมีแบ่งปันนะครับในราคามิตรภาพนะครับและจัดส่งดีมากนะครับท่านผู้ชมเป็น เป็น บอนสีนะครับที่น่าสะสมนะครับเมืองเกาะเกร็ดนะครับ ไม่ต้องลุ้นด่างเลยนะครับนี่นะครับ ได้ด่างมาเลยแบบนี้นะครับ นำเข้าสวนแบบสบายใจเลยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ CHANNEL นะครับโชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
Everybody shake it, baby.